อธิบายมาอธิบายได้ไหม กรรมคือการกระทำ ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ต้องเอาคำว่าผิดถูกมาว่ากันเดี๋ยวมันทะเลาะกัน ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ คำว่ากรรมคือการกระทำถ้ามันไม่ใช่อธิบายว่าไง นะถ้าบอกว่าใช่อธิบายว่าไงทีนี้ครับ นะทางฝั่งลุงนะ จะตอบว่าใช่กับท่านอย่างนั้นนะครับ กรรมคือการกระทำถ้าใครก็ตาม ถ้าถามว่ากรรมคืออะไร นะถ้าใครก็ตามที่ใครบอกว่าคือการกระทำ สำหรับลุงเนี่ยจะให้คะแนนไปว่าเพียง 1% เท่านั้นนะ กรรมคือการกระทำเนี่ย มีเพียง 1% เท่านั้นแปลว่าไม่ปฏิเสธ ของการกระทำ นะแต่ให้คะแนนไปเพียง 1% เท่านั้น นะครับ แล้วทำไมไม่ให้ตั้ง 100% ล่ะลุง ก็ มันมีข้อคำอธิบาย นะ มันมีคำอธิบายนะ กรรมคือการกระทำถ้าถามลุงลุงตอบว่าถูกเพียง 1% เท่านั้น มันเริ่มจากตรงไหนทีเนี้ยครับ ที่บอกว่า 1% เนี่ย นะเริ่มจากคำนี้ครับท่าน มาจากเริ่มตั้งแต่แต่ละท่านแต่ละคนมาเริ่มปฏิสนธิ ง่ายๆคือตั้งแต่ร้องแอมากันแล้วกันนะ นั่นแหละครับ ตั้งแต่เริ่มร้องแอมา จะใช้เวลาในการอยู่โลกวันนี้กี่ปีก็ตามทีจากนั้นเอาไปเผาไปฝัง ทั้งหมด ตลอดช่วงชีวิตเป็นการกระทำทั้งสิ้น จากปีกี่ปีก็ตามที รวมไม่หลงจ้ง ให้เพียง 1% เท่านั้นสำหรับลุงนะครับให้ 1% เลข 9% หลักคืออะไรที่นี่ครับ 99 นั้นก็คือเรื่องราวของ 31 ภพภูมิ คือเรื่องราวของอดีตกรรม เห็นไหมงานเนี้ย เข้ายังเข้าเป้ายังครับ อดีตกรรม ก็คือเรื่องราวของอดีตชาตินั่นเองครับ รวมแล้ว31ภพภูมิที่ว่าภูมิที่1ของเป็นมนุษย์แอ้นั่นนะครับคือ 1% แค่ตรงนั้นเอง รับได้ไหมครับตรงนี้ ถ้ารับไม่ได้ก็หาทางอธิบายเอาเองทั้งนั้นครับ ลุงก็มีเท่ากับเท่านี้ <laughs> ใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆสำหรับลุงนะ เกิดเองไงไหนมา เมื่อกี้นี่อธิบายเผื่อใครสักคนหนึ่งท่านเองนะครับเพราะว่ามันมีแนวคิดอยู่